สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูก๋วยจั๊บญวน มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องต้มน้ำซุปกันก่อนค่ะ สูตรที่พี่ดาให้วันนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่เน้นความหวานจากตัวกระดูกหมูนะคะ เพราะว่าพี่ดาใช้กระดูกหมูหลายอย่างมากค่ะ แล้วก็พี่ดาได้เตรียมส่วนผสมทั้งหมดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มกันเลยค่ะ นำหม้อนะคะ ใส่น้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ กระดูกซุปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใช้ไฟแรงในการต้มก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไล่เลือดนะคะ ที่อยู่ในกระดูกของหมูออกมาค่ะ กลิ่นข้าวต่างๆนะคะ มันก็จะอยู่ในน้ำฟองน้ำเลือดที่อยู่ด้านในนี่แหละค่ะ พอใส่กระดูกซุปลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่กระดูกข้อขาหมูนะคะ เป็นกระดูกข้อนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้พี่ดาใส่พวกตระกูลกระดูกเยอะมากนะคะ เพราะว่าพี่ดาอยากให้น้ำซุปเขามีความกลมกล่อมแล้วก็มีความหวานค่ะ แต่ก่อนนะคะที่แม่พี่ดาขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็ใส่เยอะแบบนี้เลยนะ ใส่กระดูกข้อลงไปเสร็จค่ะ เราก็จะมีกระดูกซี่โครงที่เป็นเส้นแบบนี้นะคะ พี่ดาก็จะเอาใส่ลงไปต้มด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยนำมาหั่นทีหลังค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในขั้นตอนนี้เลย เพื่อที่ความหวานของหมูนะคะ เขาจะได้ลงไปอยู่ในน้ำซุปอย่างเต็มที่ค่ะ ใส่เหล่าบรรดากระดูกหมูของเราลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต้มนะคะ ไฟแรงเพื่อไล่ฟองเขาออกมาเนาะ พอมีฟองลอยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะช้อนเอาฟองออกนะคะ ระหว่างที่เรารอเขาไล่ตัวเลือดของหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเทศนะคะ หรือว่าสมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปในหม้อค่ะ ค่ะ มาถึงส่วนผสมนะคะ ที่เราจะใช้อยู่ในห่อผ้านะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ทุบให้เขาพอแตกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในห่อผ้าค่ะ ส่วนใบเตยนะคะ มัดปุ๊กเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แยก เตรียมผ้าขาวบางค่ะ ปูผ้าขาวบางออกมาเลยนะคะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ถ้ามันรากใหญ่ๆแบบของพี่ดาแบบนี้นะคะ เราก็จะหักเขาสักเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมและพริกไทยค่ะ ทุบๆเขาสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใส่เนาะ เพื่อที่กลิ่นของเขาจะได้ออกมาค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จนะคะ ก็ห่อผ้าค่ะ ห่อแบบนี้เลย วันนี้นะคะที่พี่ดาเลือกใช้วิธีการห่อเครื่องสมุนไพรต่างๆไว้ในผ้าขาวบางนะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปเขาไม่ขุ่น ไม่ขุ่นในที่นี้คือไม่มีเครื่องเทศลอยเนาะ ใช้เชือกค่ะ พี่ดาก็ใช้เป็นเชือกผ้านะคะ มัดค่ะ อาจจะมัดได้ไม่ทั่วนะคะ แต่ก็อย่างน้อยๆเลยก็มัดให้มิดนิดนึงค่ะ จะได้ไม่มีอะไรหลุดรอดออกมา แต่พี่ดาทำทานเองนะคะ ถึงแม้เขาจะหลุดรอดออกมา พี่ดาก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ แต่เผื่อใครไปทำขายนะคะ มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ โอเคค่ะ ก็มัดเลยนะคะ พี่ดาจะมัดเชือกตายเลยเนาะ อย่างนี้ ได้ห่อผ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเขาไว้ค่ะ รอน้ำเดือดสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องสมุนไพรแล้วปรุงรสชาติน้ำซุปกันค่ะ ค่ะ เราต้มน้ำซุปมาได้สักพักหนึ่งนะคะ สังเกตดูจะเริ่มมีฟองนะคะ เขาลอยมา ฟองตัวนี้นะคะ จะทำให้น้ำซุปของเรานะคะ เขาขุ่นค่ะ และถ้าเกิดว่าหมูไม่สดพอนะคะ ก็จะทำให้เขามีกลิ่นด้วยค่ะ ดังนั้นเราต้องตักออกนะคะ ค่ะ พอเขาเดือดปุดๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ช้อนฟองออกไปเยอะแล้วนะคะ เราก็จะเบาแก๊สลงค่ะ เราจะต้มด้วยไฟกลางค่ะ โอเคค่ะ พอหลังจากที่เรานะคะ เบาแก๊สเหลือไฟกลางนะคะ เราก็จะนำห่อผ้าของเรานะคะ ห่อผ้าน้อยใส่ลงไปเลย ตามด้วยใบเตยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เอามามัดค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ ดอกเกลือค่ะ ผงปรุงรสหมู ซุปหมูก้อน เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำกระเทียมดอง1แก้วนะคะ เขาก็จะมีหัวมาด้วยใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าค่ะ ถ้าวันนี้เสียงดังพี่ดาต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าข้างบ้านพี่ดาเขามีมาแข่งรถอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ ค่ะพอเราใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเสร็จนะคะเราก็จะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้มนะคะเขาไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะคะแล้วแต่ว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหนเนาะส่วนเจ้าตัวซี่โครงนะคะที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอต้มไปครบ1ชั่วโมงนะคะก็ให้เราตักออกค่ะแล้วเดี๋ยวก็นำมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเนาะโอเคค่ะระหว่างนี้นะคะที่เรารอน้ำซุปเราไปดูวิธีการหมักหมูนะคะแล้วก็วิธีการทำพริกผัดกันค่ะ โอเคค่ะระหว่างที่เราต้มน้ำซุปนะคะเราก็มาหมักหมูกันดีกว่าค่ะอันนี้นะคะจะเป็นหมูบดนะคะ1กิโลกรัมค่ะการหมักหมูของเรานะคะก็จะเป็นง่ายๆเลยค่ะธรรมดาธรรมดานะคะ เริ่มแรกค่ะใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเสร็จเรียบร้อยผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเราก็จะนวดหมูนะคะกับตัวเครื่องปรุงรสทั้งหมดเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งน้ำตาลนะคะเขาละลายดีค่ะ พอน้ำตาลนะคะและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเราก็จะนำเจ้าตัวหมูบดนะคะที่เราปรุงรสแล้วไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเวลาที่จะนำเอาออกมาใช้นะคะก็ค่อยเอาออกจากตู้เย็นค่ะเขาควรอยู่ในตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำพริกผัดนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะตามด้วยหอมแดงและกระเทียมนะคะ ใครจะใช้วิธีการปั่นละเอียดเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะหั่นซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ของพี่ดาก็ได้ค่ะพี่ดาชอบแบบนี้นะคะ เราจะเจียวนะคะหอมแดงและกระเทียมค่ะ เจียวจนกระทั่งเขาเหลืองนะคะหอมเลยค่ะ ค่ะพอเราเจียวมาได้สักพักหนึ่งนะคะเขาเริ่มสีเหลืองแบบนี้เนาะ ใส่พริกป่นค่ะ หลังจากใส่พริกป่นลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ ผัดนะคะพริกป่น กับหอมแดงแล้วก็กระเทียมเมื่อสักครู่นะคะให้เขาเข้ากันค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของการทำพริกผัดของพี่ดานะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย ผัดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรานำหอมแดงนะคะ แล้วกระเทียมไปปั่นให้ละเอียดเขาก็จะไม่เป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ดาว่าแบบนี้ก็อร่อยดีนะคะ พี่ดาก็เลยใช้วิธีนี้เลย พอเข้ากันดีนะคะ ปิดแก๊สค่ะ พักไว้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำซุปก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ ขั้นตอนการทำก๋วยจั๊บนะคะ เวลาจะเสิร์ฟ เราจะต้องนำหม้ออีก1ใบนะคะ ตักน้ำซุปค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ หรือกระทะก็ได้นะ น้ำร้อนๆนะคะ ใส่หมูบดนะคะ ที่เราปรุงรสไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปต้มก่อน ถ้าเกิดใครทำขายนะคะ หรือว่าใครทำแบบทานกันเยอะจำนวนคนเยอะๆเนาะ จะลวกหมูทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะ แต่อันนี้พี่ดาจะทำทีละชามค่ะ เพราะว่าทำทานกันที่บ้านนะคะ ต้มมาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้หมูสับของเรานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วค่ะ พี่ดาจะใส่หมูยอค่ะ ใส่ลงไปต้มพร้อมกันเลยเนาะ หมูยอนะคะก็เหมือนกันค่ะ ใครจะลวกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ตักใส่จานเสิร์ฟเฉยๆก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน เส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ พี่ดาไม่อยากให้น้ำเหนียวจนเกินไป พี่ดาเลยเอาเขามาล้างน้ำก่อนนะคะ พอใส่หมูยอลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเส้นก๋วยจั๊บที่ล้างเอาแป้งออกแล้วใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะ จนกระทั่งสุกค่ะ วิธีสังเกตนะคะ ด้านนอกเขาจะใสค่ะ ส่วนด้านในนะคะ อาจจะมีสีขาวขุ่นๆเล็กน้อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเราทำวิธีนี้นะคะ จะทำให้น้ำเขาไม่เหนียวมากเนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบทานก๋วยจั๊บญวนนะคะ ที่น้ำเหนียวๆนะคะ พี่ดาแนะนำว่าไม่ต้องล้างแป้งที่เคลือบเส้นออกค่ะ ก็คือสามารถที่จะเอาเจ้าตัวเส้นนะคะ ใส่ลงไปทั้งๆที่เขายังมีแป้งเคลือบอยู่ได้เลยค่ะ เส้นเริ่มสุกนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไก่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเทใส่ชามนะคะ เพื่อที่ไข่ของเรานะคะ เขาจะได้เป็นยางมะตูมค่ะ พอไข่เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ นำไปเทใส่ชามได้เลยค่ะ ตักก๋วยจั๊บญวนนะคะ ที่เราต้มเมื่อสักครู่ใส่ไปในชามค่ะ ตักใส่ชามเสร็จเรียบร้อย เอากระดูกหมูนะคะที่เราต้มเมื่อสักครู่แล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ วางลงไปเลยค่ะ ทำทานเองจะใส่มากใส่น้อยนะคะขึ้นอยู่ตามความชอบเลยค่ะ โรยหอมแดงเจียว ต้นหอมผักชี ตามด้วยพริกผักสูตรเด็ดของพี่ดา เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูก๋วยจั๊บญวน จริงๆแล้วนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะลองไปทำทานกันดูโอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ